สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผม จะตบมืออีกนานไหมนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer นะครับผม ยังไม่หยุดตบมืออีก <laughs> โอเค อยู่กับผม Maser Gamer ครับผมวันนี้เราอยู่กับ Maser Maser ใน Jump Force ใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับผมวู้ฮู้ดีใจ ดีใจนี่ดูการดีใจดูการกระโดดดูการกระโดดไปมาซะก่อนนั่นน่ะโอเค เดี๋ยวต่อไปเราต้องทำท่าดีใจนี่ครับทำท่าดีใจ เฮ้ยดีใจเว้ย part 3มาแล้วเว้ย จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยได้เปลี่ยนชุดใหม่ครับผม เสื้อเนี่ยผมจะเอาของลูฟี่มาใส่กางเกงผมจะเอาของโกคูมาใส่นะครับผมเท่ปะ ผมว่าเท่นะใครจะว่าเท่ไม่เท่ไม่รู้ แต่สำหรับผมมันเท่มากนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการรอซ่านะครับผมเราจะไปลุย mission กันเลยขี่ mission ต่อไปคือ J-Force Mission ยูสุเกะนั่นเองยูสุเกะนี่ใครอะชื่อคุ้นๆมากเลยคุ้นๆชื่อยูสุเกะมากแต่ผมพยายามนึกอยู่ว่าแบบไอ้ยูสุเกะนี่เป็นใครวะเราต้องเห็นหน้ามันก่อนนะบางทีแบบมันเห็นแค่ชื่อมันแบบมันยังจำอะไรได้ไม่มากเนาะเราต้องเห็นหน้ามันก่อนเฮ้ยยูสุเกะอ๋อไอ้ที่มันใช้ไอ้กระสุนนะเนี่ย กระสุนวิญญาณปะวะเขาเรียกว่ากระสุนปืนใหญ่เลยสักอย่างนั่นแหละโหดร้ายจริงๆเมืองถูกทำลายไปหมดอย่างนี้นี่ ไปโลกของเราคงจะกลายเป็นแบบนี้เหมือนกันถูกต้อง ที่เราก้าวผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปได้เพราะเรามีพรรคพวกอยู่ถูกต้องเราหมาหมู่ไงเดี๋ยวเราไม่สู้หมาหมู่เราสู้ตายเพราะได้พบกับพวกนั้น เฮ้ยมาแล้วไอ้พวกนี้เป็นลูกกระจอกนะฮะ โอ้มาแล้วสินะเจ้าเวนอมก็มาดิครับผมจะเข้ามาทางไหนก็มาเลยพวกเราจะปกป้องโลกนี่เองโอ้โหหล่อเหมือนหน้าตาจริงๆเลย <laughs> ไม่ใช่หรอกใครอะเฮ้ยมีคนพูดจากไกลๆพวกแกไม่ได้ต่อสู้เพื่อปกป้องโลกหรอกนะพวกแกก็แค่บ้าการต่อสู้แค่ชอบการต่อสู้แค่นั้นเองเอ้ามันว่าเราเป็นคนชอบใช้กำลังนะเนี่ย เปิดใจที่แท้จริงพวกแกออกมาจิตวิญญาณที่บ้าคลั่งไปกับการต่อสู้อ๋อมันจะครอบงำเราเว้ย อย่ามาทำอะไรตามชอบใจนะ <laughs> มีการหัวเราะด้วย นี่ไงเอามาดิครับไอ้พวกลูกกระจอกอย่ามาเก่งอย่ามาเก่งอย่ามาเก่งนี่ไงต้องเปิดตัวก่อนเปิดตัวก่อนดูครับการทำ combo ของผมนี่ไงกระสุนวงจักรล่องหนอุ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่ทันว่ะ ผมจะใช้กระสุนวงจักรล่องหนแต่ไม่ทันนะฮะ โอเคก็พุ่งใส่เลยครับมาดิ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 ครับมาดิครับมาดิครับผมเอ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง นี่ไงจับเหวี่ยงไปก่อนจับเหวี่ยงไปก่อน1 step ครับผมกระสุนวงจักรล่องหนล่องหนไปก่อนแล้วก็พลังขึ้นเต่านี่ครับเป็นการ combo ของผมเป็นการ combo ของผมไงเป็นการ combo ผมไงดูครับยังมีก๊อกสองมากระสุนวงจักรล่องหนไปแล้วก็พลังขึ้นเต่าอีกรอบหนึ่งครับผมอุ้ยเจ็บคอเลยอะเจ็บคอที่มันหลบได้หมดเลยว่ะมันหลบได้หมดเลย มันจะดูถูกกันเกินไปแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง คือจะไม่ใช่อะไรเมื่อกี้เจ็บคอมากหมาฮึบนี่ไง combo หมัดดาวตกทำเป็นเหมือนกันหมัดดาวตกเหรอพี่ทำเป็นเหมือนกันนี่ไงนี่ไง finish ไปดิ ไม่ต้องถึงยูสุเกะครับ ไม่ต้องถึงยูสุเกะพี่จัดการให้พี่จัดใหญ่ให้เลยน้องไอตัวแรกที่ออกมาเนี่ยมันแบบค่อนข้างลูกกระจอกนะได้เห็นแล้วใจที่แท้จริงของพวกแก นี่นะพวกแกมันเป็นพวกบ้าการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนั่นนะมึงอย่าเอาไปรวมได้ปะหนวกหูจริงเลยพูดอะไรตามใจชอบเนี่ยหน่อยสิ่งที่เจ้านั่นพูดไม่ใช่ว่าจะจริงไปทั้งหมดหรอกนะ ก็จริงอยู่ว่าฉันไม่ได้เกลียดการต่อสู้กับพวกที่แข็งแกร่งเรียกได้ว่าชอบเลยก็ได้คนอื่นก็อาจจะเป็นเช่นนั้นคงมีพวกนั้นอยู่ไม่น้อยนี่ อาจจะไม่ได้ต่อสู้เพื่อปกป้องใครสักคนก็ได้ ตัวเราก็แบบทำหน้าตีมึนไงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกขอบใจนะคือตัวเรามันพูดอ่ะเมื่อกี้เห็นทำท่าขยับมือเหมือนเป็นใบ้อ่ะแต่ว่าถ้าฉันเริ่มการต่อสู้เพื่อตัวเองเมื่อไหร่นายต้องหยุดฉันเข้าใจนะนี่ คนดีเกินจะว่าไปผมอยากใส่เดี่ยวอ่ะอยากใส่เดี่ยวกับไอเนี่ยไอเดธโน้ตอ่ะ อยากรู้จริงๆว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวอ่ะ ถึงผมจะ FC นะถึงผมจะ FC แค่ไหนแต่แบบมันมาทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องอ่ะ มันไม่ถูกต้องเลยอ่ะผมไม่ชอบใจเลยอ่ะ มันจะมาเขียนชื่อผมเอ้า cutscene เลยเนี่ยมันจะมาเขียนชื่อผมลง Death Note อ่ะผมไม่ถูกใจเลยอ่ะ เฮ้ยมาว่ะ งั้นเหรอนายคือยากามิไลท์ที่ว่าเป็นพรรคพวกคนใหม่อย่างนั้นเหรอเอาเว้ยใส่เดี่ยวปะฉันชื่อซุนโงคูยินดีที่ได้รู้จักนะเอาไปบอกชื่อเขาด้วย เช่นกันเอ้ยไปบอกชื่อเขาอย่างนี้บ้าหรือเปล่าโกคูหัวใจวายนะ ได้ฟังเรื่องของนายมาจากเลขาธิการแล้วว่าเป็นคนที่มีพลังสุดยอด นี่ไลท์หมอนี่มันสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ ชวนคุยเป็นอะไรไปอ๋อโงคูนี่มองไม่เห็นลุกนะครับผมเปล่าไม่มีอะไรหรอกว่าแต่มีเรื่องอยากจะถามนายหน่อยอะถามอะไรฉันอย่างนั้นเหรอ ได้ยินมาว่าในโลกที่นายเคยอยู่มีสมบัติลับที่ทำให้ความปรารถนาเป็นจริงทุกประการอ๋อพูดถึงดราก้อนบอลนะครับผม ดราก้อนบอลนั่นเหรอถ้าสะสมครบ7ลูกเทพเจ้ามังกรจะปรากฏตัวขึ้นแล้วทำความปรารถนาให้เป็นจริงอ่ะ มีสิ่งที่เหมือนกับเวทมนต์อยู่อย่างนั้นจริงเหรออ๋อ นั่นไม่ใช่คำพูดของนายเนี่ย <laughs> แล้วตอนนี้ดราก้อนบอลที่ว่านั่นล่ะคือว่าดูเหมือนว่าจังหวะที่หลายๆโลกเชื่อมต่อกันเนี่ยดราก้อนบอลก็หายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คิดอยู่ว่าจะขอพรเทพเจ้าให้โลกกลับมาเป็นเหมือนเก่าแต่เรดาร์ลูกแก้วมังกรก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองแล้วอ๋องั้นเหรอนายก็มีความปรารถนาที่จะทำให้เป็นจริงเหรอโอ้โหอย่างกับมีไรโอ้โหดูมึงยิ้ม ดูมึงยิ้มซะก่อนก็ใช่นะแหมความปรารถนามันก็ต้องมีอ่ะนะถ้ามีสิ่งที่ทำให้ความปรารถนาทุกอย่างเป็นจริงอยากเอาคืนให้ได้สินะไลท์เดธโน้ตอ๋อตอนนี้เหมือนลุกมันบอกว่าอยากเอาคืนให้ได้สินะไลท์ เดธโน้ตก็คือเดธโน้ตมันหายอ่ะพลัง พลังงั้นเหรอแทนที่ใช้ดราก้อนบอลฉันฝึกให้ดีกว่านะอ๋อ ฉันฝึกให้ก็ได้ไง เสียดายที่ฉันไม่มีพลังเหนือมนุษย์เหมือนกับคนอื่นๆในฐานทัพขอผ่านแล้วกันอ๋อมึงไปซ้อมกับโงคูนี่มึงโดนเขาต่อยทีเดียวน่าจะไส้แตกนะไลนะ งั้นเหรอเอานะถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็ทักฉันมาได้ทุกเมื่อเลยโงคูบอกข้องใจก็เด้งแชทมานะครับผมเข้าใจแล้วงั้นไว้เจอกันนะนี่เฮ้ยเรามาเสือกว่ะเรามาเสือกอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับผมเฮ้ยปราสาทอะไรเนี่ยปราสาทนี่มาอีกแล้วเหรอ ยังไง มีคิวฟขึ้นมาเสกมาเป็นอะไรเป็นหนังสือ อะไรเนี่ยกัชเบลเปล่าโอ้โห มันโนไปเรื่อย กัชบงกัชเบลอะไรไร้สาระเฮ้ยไอ้นี่มันทำอะไรของมันน่ะ เฮ้ยมันเหมือนกำลังประกอบร่างตัวอะไรสักอย่างขึ้นมา เฮ้ย ยิ้มมีฉีกยิ้มมียิ้มมุมปากเอาว่ะมีคัดทรงมี cutscene นะครับผม
ベノムズの出現だ。
เกิดเหตุเหล่าเวนอมปรากฏตัวแล้ว
アジアエリアのガーラから救援要請があった。
โหเอเชียซะด้วย
みんな集まってくれ。
มารวมตัวกันเอาแล้วไงเรียกมารวมตรงรวมตัวไงแล้วผมก็วิ่งไปคนแรกเลยไงแหมเก่งเหลือเกินเป็นอะไรไปเหรอ
どうした？いや、
เปล่าไม่มีอะไร
なんでもねえ。
มี ทำอย่างเงี้ยมี ทำตัวแบบนี้มีรับลมคมในไงเอาแล้วมีเรียกประชุม
今回の任務はナルトたちと君に行っても
อ๋อต้องเราต้องไปกับพวกนารูโตะเนี่ย
らう。よっしゃ！今入った報告によれば、ガーラがベノムズの指揮官と思われる男を見つけ、敵の本陣へと向かったとのことだ。
ฮะ กาละพบเลยเหรอ
ガーラのやつ一人で乗り込むなんて無茶しやがって。
เจ้ากาละ คิดจะบุกเข้าไปเพียงลำพังแหม
行くってばよ。
คือแบบว่า นิสัยของตัวละครก็ยังคงเป็นนิสัยของตัวละครพวกนั้นอยู่เนาะอย่างกาละนี่แบบมันก็แบบหามๆชอบบุกไปคนเดียวอย่างเงี้ยเอาแล้วโอ้โหกาละจัดการหมดเลย กาละเข้มนะเนี่ยเราเนี่ยเข้มเหลือเกิน
そこか。
ที่นั่นเหรอ อ๋อเจอไอ้ตัวคนนั้นไงที่มันเอาหนังสือมากางอ่ะแล้วมันประกอบร่างอะไรสักอย่างอยู่อ่ะ
随分と堂々とした資格だ。
นี่ ผู้กล้าว่ะสง่าผ่าเผยด้วยเฮ้ย
ちょうどいい。
ไอคนนี้ที่มัน
お前の力を示してみろ。
เป็นเพื่อนของเป็นคู่ปรับของอายุสเกะใช่ป่ะ เอาแล้วไงโอ้โหกล้ามนี่เล่นเวทกี่ปีวะเนี่ยได้ขนาดนั้นนะมาแล้วจ้า งานนี้ผมว่าถึงเลือดถึงเนื้อ ถึงเลือดถึงเนื้อมีเชือดมีเฉือนกันแน่นอนมาแล้วครับผมโอ้โหนารูโตะซาสึเกะ
転送完了しました。
เคลื่อนย้ายเสร็จสิ้นเรียบร้อย
事態は一刻を争う。頼んだぞ。
สถานการณ์เร่งด่วนนะเอาแล้วไงเจอพวกลูกกระจอกก่อนนะ
簡単に言ってくれるぜ。
พูดกันง่ายๆเลยนะ
ビビってるのか、
หวาดกลัวอยู่แล้วนารูโตะ
ナルト。
俺を誰だと思ってんだ。未来の火影をなめんな。
อย่าดูถูกโคคาเนะในอนาคตก็มา อ้าวเฮ้ย มีระเบิดว่ะ
ここで足止めを食らってる場合じゃねえ。
นี่ไม่ใช่เวลามาเสียเวลากันตรงนี้นะ
行くぞサスケ。
ไปเถอะซาสึเกะมาเด็กครับผมก็พร้อมแล้วเหมือนกัน โอเคก็มาเด็กครับใส่เดี่ยวใส่เดี่ยวใส่เดี่ยวเปิดก่อนได้เปรียบเสมอไงนี่ไงเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมจะเอาอย่างนี้ก็เปิดฉากฝากตัวกับผู้เชี่ยวชาญด้านพืชไปก่อนเลยครับผมมาดิครับผมนี่ไงคอมโบหมัดดาวตกครับผมหมัดดาวตกนี่นี่ นี่นี่นี่คูเด้คูเด้เจอนี่เอานี่ไปกินกระสุนลงจากล่องหนล่องหนแล้วก็นี่ไงพลังขึ้นเต่า10 เท่าคอมโบกันไปเลยโอ้ยไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยขอเจ็บเจ็บบ้างได้ไหมล่ะเจ็บบ้างได้ไหมล่ะเฮ้ยจะเอายังไงจะเอายังไงเจ็บเจ็บมากผมบอกเลย พุ่งมาอีกรอบเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่ไงป้องกันทันผมป้องกันทันผมอ่านเกมขาดผมอ่านเกมขาดไงเฮ้ยนี่ไงต่อยแรงต่อยหนัก ต่อยจัดเต็มโอเคคอมโบบัตรดาวตกนี่ไงเรียบร้อยผมว่าไส้แตกนี่อี อีนี่อี finish แบบเลือดแทบจะไม่ลดเลยอ่ะ โอ้โห perfect ไปเนี่ย
よし、
เอาละ
先を急ぐってばよ。
รีบไปกันเถอะ ก็มาเนี่ยครับผมพร้อมที่จะไปแล้วอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย
そう簡単には行かせてくれないようだ。
เฮ้ย ดูเหมือนว่ามันจะไม่ยอมไม่ไปง่ายๆนะ
お前たち、
ตรงนี้ปล่อยเป็นฝีมือฉันเองพวกนายไปกันปอดเลย
ここは俺に任せて先に行け。
ถ้าเกิดผมแบบออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะพอดีแบบ
雑魚どもは俺がやる。
けど
นะเจ็บคอนิดนึง
心配するな。さあ行け。
ไม่ต้องห่วงหรอกไปเร็ว
頼んだぜサスケ。
โอเคฝากไว้นะซาสึเกะ เอาอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ไปเปล่าตัวใหญ่ไปเปล่าลูกพี่เอามาดิครับตัวใหญ่แค่ไหนอ่ะตัวใหญ่แค่ไหนอ่ะใส่เป็นข้อล่อเป็นแข้งผมอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะครับกลัวที่ไหนอ่ะเฮ้ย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 มันสวนผมสวนอีกแล้วอ่ะสวนกันอีกแล้วอ่ะโอ้โหไอ้มันไม่ยอมผมเลยเว้ยเฮ้ยมันไม่ยอมผมเลยเว้ยนี่คอมโบหมัดดาวตกมันกันได้กันได้อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาไงเอายังไงจะเอายังไง นี่ไงกระสุนวงจักรล่อนหนล่อนหนล่อนหนเสร็จอุ้ยอุ้ยโดน โอ้โห เจ็บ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  ก็จะเอาหรือเปล่าล่ะนี่ไง ผมสวนคืนสวนคืนสวนจังหวะสวนกลับจังหวะเคาน์เตอร์จังหวะเคาน์เตอร์ไงโอเคเราต้องปิดฉากสวยๆเราต้องปิดฉากสวยๆนะครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับผมนี่ไง one for all one for all นี่ไงกระดูกแทบหักกระดูกซี่โครงแทบร้าวก็นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โห เจอ one for all ไง Detroit Smash ครับผมไงล่ะครับเหมือนเก่งอ่ะ เหมือนเก่งอ่ะ เจอผมเข้าไปก็ไส้แตกเรียบร้อยครับผมสลายกลายเป็นเศษผงธุลี
なんだ、どうなってんだこれ。
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
まさか
หรือว่ามัน
これって。
อะไรเป็นอะไรนารุโตะ ไม่แน่ใจว่ามันมีโครงสร้างยังไงแต่ดูเหมือนกับว่ามันคิฟ
どんな仕組みか定かではないが、キューブが集まり、
รวมตัวกัน
奴の肉体を
กลายเป็นร่างกายของมันนะ
形作っているようだ。
นั่นน่ะ ทำเป็นผู้รู้ผู้ตื่นไงแล้วไอ้นี่ใคร อย่าบอกนะว่าเอ้า
またこんなの反則だってばよ。
เฮ้ย อย่างนี้มันผิดกฎนี่หว่า
文句を言っていても仕方ない。
บ่นไปก็ไม่ช่วยอะไรลุยดิครับเอาดิแสดงว่าไอ้ตัวที่เราสู้ไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นร่างก๊อปปี้ป่ะโอ้โหแล้วไอ้ตัวนี้นี่ร่างจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าร่างจริงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นร่างปลอมนะฮะต้องมาดูกันดีกว่า มาดิครับผมก็มาดิมาดิ
いい、
มาดิครับผม
いい腕だ。
เรียกนารูโตะมาตบ
こんな、どうした、
ตบตบเลยตบเลยตบเลยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ยโอ้โหเจ็บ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 กระสุนวงจักรปะล่ะกระสุนวงจักรไปแดกปะล่ะนี่ไงกระสุนวงจักรไปกินก่อนเลยครับผมกระสุนวงจักรสัตว์หางไปกินอีกอันนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีพลังชนกันกลางอากาศ
どうした。
มาพุ่งไปก่อนเลยได้เปรียบเฮ้ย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 มันเจ็บมันเริ่มเจ็บมันเริ่มเจ็บครับผมแล้วทีนี้ผมก็นี่เลยนี่ไงกระเด็นไปไกล5 กิโลเมตรโอเคครับผมกระสุนวงจักรต่อกระสุนวงจักรต่อเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย นี่โอ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยโดนโอ้โหโอ้โห โอ้โห ลดไปครึ่งลดไปครึ่งหลอดเลยครับผมก็อันติคืนได้เหมือนกันดินี่ไงปลดปล่อยจักระเก้าหางครับผม ลูกบอลสัตว์หางบูม บูม บูมมันไม่ตายมันไม่ตายก็มาดิก็มาดิครับมาดิ ร่างแปลงร่างผมก็แปลงร่างเป็นเหมือนกัน ฟันผุหมดแล้วเนี่ย
キリがねえ。
ยัง
こいつら
ไม่จบไม่สิ้น
あと何人いるんだよ。
มันมีกี่ตัวเฮ้ยยังจะมีอีกเหรอ
何？
悪いね。
โทษทีนะยังไม่จบหรอกโอ้โหนารูโตะกูสะบักสะบอมแล้วเนี่ย
まだ終わりじゃない。緊張感のあるいい目をしている。
สายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความตื่นเต้นโอ้โห อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ท่ายิงเหรอเนี่ย โอ้โหกาละก็สะบักสะบอมเหมือนกันเอาแล้วไงโอ้โหตอนนี้ครับทีมเราสะบักสะบอมกันทุกคนครับผม เอายังไง มาแล้วโอ้ยแหวกทรายมาเลยครับ กาละกูตีลังกา5ตลบครับผม โอ้โห จอดไปหนึ่งแกบังอาจทำกับกาละ
よくもよくもガーラを。
อย่าบอกนะว่า สัตว์ห่างเลยไหมล่ะ
行くってばよ。
เอาละนะโอ้โห มันมีกี่ตัววะเนี่ยนารูโตะเดี๋ยวพี่จัดการให้นารูโตะดูพี่ดีกว่าเดี๋ยวไอ้นี่พี่จัดการให้นี่ไงนี่ไงพี่เรียนมาจากโงคูโงคูคืออาจารย์ของพี่นะครับผมนี่ไงกระสุนวงจักรล่องหนไปทีนึงครับผมแล้วก็พลังขึ้นเต่าคอมโบคอมจอยไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็มาดิเฮ้ยเอาไงเอาไงอะเอาไงอะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ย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 ก็นี่ไงจับแล้วก็โยนไปนู่นเลยครับผมมา กระสุนวงจักร
ルパ
เฮ้ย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 แปลงร่างเหรอแปลงร่างอีกแล้วเหรอแปลงร่างอีกแล้วเหรอ
ーセント中の100%。
นี่ไง นี่ไงเจอกระสุนวงจักรล่องหนผมไปทีหนึ่งแล้วผมก็
いい腕だ。
นี่ไงใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจใจเย็นคอมโบหมัดดาวตกนี่ไงเตะขึ้นฟ้าแล้วก็ต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าต่อยหลายอย่างเลยอ่ะมา โอเค ฮึบบัวบ้าบัวบ้าทำเข้มทำเข้มอ่ะทำเข้มทำเข้มเหรอผมไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสวนมันเคาน์เตอร์ผมคือเคาน์เตอร์อะเคาน์เตอร์โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 นะเจ็บนะเจ็บนะ คอมโบหมัดดาวตกเป็นเหมือนกันเออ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 เจอนี่ซะเป็นไง finish สะกดคำนี้เป็นไหม finish ประเด็นคือหมดหรือยัง
他の誰かのために
สามารถปล่อยพลังได้ถึง 120% เพื่อใครคนหนึ่ง นั่นคือความแข็งแกร่งของพวกแกล่ะน่า
120% の力が出せる。それが
ทำเป็นเล่นไป
お前たちの強さ。
ก็ดูรุ่นด้วยดิครับพวกผมอ่ะมันของจริงไงพวกผมมันซูเปอร์ฮีโร่เฮ้ย สลายไปอีกแล้วเหรอ ฮะ นี่ก็ไม่ใช่ตัวจริงเหรอ
こいつも
โอ้โห
本物じゃないのか。
มันมีกี่ตัววะเนี่ยนารูโตะเราเนี่ยแบบสภาพไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยอะไรอันนี้อะไร เฮ้ยไอคนที่มันเสกออกมานี่ว่า ยังไง จะใส่เดี่ยววะล่ะ
誰だ
แกเป็นใคร
お前。
カイン。
ใคร
それが俺の名だ。
คือชื่อของฉันนั่นนะ
カイン。
ใคร
まさか、
คงไม่คิดว่าจะจบลงแค่นี้หรอกนะ
これで終わりだと思っていないよ。
นั่นนะ พวกมองโลกในแง่ดีอ้าวไม่ดีเหรอมองโลกในแง่ดีก็ผิดไปเฮ้ย
めでたい奴ら。貴様らがすがる正義や仲間などという言葉が、
ฉันจะทำให้พวกแกเห็นว่าไอ้ความว่า
いかにくだらないものか、
ความยุติธรรม และพรรคพวก
気づかせてやる。
ที่พวกแกยึดติดมันโง่เง่าขนาดไหนเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เออ เป็นอะไรเสียงใครวะนะ เฮ้ยกาละ
ガーラ！
อย่าบอกนะว่า กาละกูโดนแล้วไงกาละกาละนี่ไง กาละ
何すんだ！
จะทำอะไรอ่ะหรือว่านายก็โดนควบคุมไปด้วย
まさかお前も操られちまったのか！
นี่ต้องใช้กำลังอีกแล้วกาละกาละเดี๋ยวต้องให้นารูโตะมาคุยนารูโตะบอกขอคุยกับกาละหน่อยนี่ไงนี่ไงกาละรู้เรื่องนะกระสุนวงจักรนะจบนะจบนะโอ้โหเจ็บเจ็บเราก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปโอเค นี่ไง เอาไงโอ้โหเดี๋ยว อันติเลยเหรออันติเลยเหรอโอ้โหโอ้โหเจ็บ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 เฮ้ยใจเย็น หูย เฮ้ยเฮ้ยตายไหมเนี่ยกูโอ้โห โอ้โห
金
ก็มาดิครับกาละกาละ อย่าทำเข้มอย่าทำเข้มเดี๋ยวเจอนี่ไง
行くぜ、クラマ
ลูกบอลสัตว์หาง อันติมาอันติคืนไม่โกงครับผม
美獣
ลูกบอลสัตว์หางบูม บูม เป็นไงล่ะ ผมไม่ต้องใส่ sound effect อ่ะผมแบบใส่ sound effect ให้เองได้อ่ะบูมเอาไงจบไหม กาละล่วงไปหนึ่ง แล้วไง
コズミックキューブを。
Cosmic Cube เก็บ
了解しました。
รับทราบ
回収シークエンスを起動します。
เริ่มใช้เครื่องเก็บคิวเดี๋ยวนี้เลย โอเค เรียบร้อย
回収完了。
เก็บเรียบร้อยแล้ว เป็นอะไรเนี่ย เสียงเหมือนคนจะอ้วกอะนารูโตะ นายช่วยฉันอีกแล้วเหรอ
助けられた。
โอ้โห ต้องให้นารูโตะช่วยไง
あんまり心配かけんなよ。
แหมอย่าทำให้เป็นห่วงนักสิ เสียงเป็นอะไรนะเจ
一時はどうなるかと思ったが、
คิดว่าจะเป็นอะไรไปซะแล้วทำได้ดีมากๆ
よくやってくれた。
長官、
เลย ท่านเลขาธิการ
ベノムズを指揮し
ผู้ชายที่บัญชาพวกเราเวนอม
カイン、奴がこの世界を混乱に陥れた
มันชื่อคายนะ บอกไว้เลยนะ
張本人なんでしょうか。
正確にはわからないが、その可能性は高い。
ไม่รู้แน่ชัดหรอกนะแต่ว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าพลังของ
あの男の持っていた黒い本の力も
หนังสือสีดำที่ผู้ชายคนนั้นถือก็น่าสงสัย
奴はあの黒い本を使って
จะว่าไปเราเพิ่งเห็นไอ้หนังสือสีดำเมื่อกี้เลยนะ
自らの強い悪意をコズミックキューブに注ぎ込み、それをベジータやガーラに埋め込むことで
ควบคุมร่างกายของพวกเขาอะนะ
彼らを操っていたのではないかと考えられる。
แบบไอ้คนที่โดนควบคุมส่วนมากจะแบบเป็นไอ้พวกอารมณ์เหมือนแบบจะมีความชั่วร้ายอยู่ในตัวอยู่แล้วปะ
みんなは引き続き仲間の救出とコズミックキューブの回収を進める一方で、ベノムズの指揮官カインが持つ黒い本についての調査も進めてくれ。
เราต้องตรวจสอบให้ดีๆนะครับผม
それはこの世界を救う鍵となるかもしれん。
มันอาจเป็นกุญแจในการช่วยโลกใบนี้ได้ Chapter 3 หญิงสาวปริศนา
みんな
ทุกคนมาครบแล้วใช่ไหม
集まったか。我々の戦力増強が急務だが、
เพิ่มกองกำลังของเราเป็นภารกิจเร่งด่วน
先の戦いを踏まえこれについて調べてほしい。
แต่อยากให้สำรวจเกี่ยวกับหนังสือ
これはガンマチームのメンバーによって
นี่ไงหนังสือที่เราไปสู้มาครั้งก่อนนะครับผม
撮影された映像だ。この男、
หนังสือสีดำที่ชายคนนี้คานถืออยู่
カインが持つ黒い本。正体は不明だが、恐るべき力を秘めているのは間違いない。
มีพลังที่น่ากลัวสะพรึงไง
ガーラがこの本の力によって
สะพรึงไง ถึงก็สะพรึงไปเลยอ่ะสู้กับตัวเดิม 3 รอบ
コズミックキューブに操られたこともそうだが、
4 รอบอ่ะ
先の戦いで脅威となったトグロのレプリカたち、その出現にもこの本が関係していると思われる。
อ๋อ
今回の調査は
หนังสือเล่มนี้น่าจะเกี่ยวข้องนะครับผม
ルフィ、行ってくれるか。
おう、任せろ。
วางใจได้เลย
各自の健闘を祈る。
นี่ขอให้ทุกคนปลอดภัย แสดงว่าแบบ ไอในอนาคตอันใกล้กูน่าจะมีภัยแล้วแหละดูท่าทางเนี่ย
よし、みんな集まったな。
เอาละทุกคนมาครบแล้วนะ
で、何なんだ？
แล้วอะไรนะ
黒ひげの目撃情報が入ったって話だ。
มีคนคบหนวดดำเหรอ
あいつもこの世界に来てんのか。
เอ้าไอหนวดดำก็มาเหมือนกัน
どうもマッターホルンとメキシコという場所でほぼ同時刻に目撃されたという話じゃ。
ทำไม
例のレプリカか。
เบจิต้าดูเตี้ยจังวะ
どちらにせよ
<laughs> ดูดิผู้หญิงแบบดูสูงกว่า
黒ひげがベノムズと接触したことは
เบจิต้าดูแบบโอ้โห
間違いないようじゃな。
ดูเตี้ยไปเลยอ่ะ
偽物だろうと本物だろうとまとめて全員ぶっ倒せばいいんだな。
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอทำท่าแบบโบกมือก่อน ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel Maser Gamer และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดซับตะไคร้ช่อง Maser Gamer พูดไปแล้วเนี่ยว่ะอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างหลังปุ่มซับด้วยนะครับผมแล้วไอ้ข้างหลังนี่ต่อยอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อยกันทำไมอะ ทำไมแบบทุกคนต้องแบบว่าต้องใช้กำลังกันด้วยผมไม่เข้าใจเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย